สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาดูแลต้นผักชีฝรั่งในกระถางให้มีเก็บกินตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ต้นเขาจะโทรมเป็นอย่างมากเลยค่ะ สาเหตุที่ต้นเขาโทรมก็เพราะว่าเขาเริ่มที่จะมีดอกนั่นเองค่ะ ส่วนนี้คือต้นสะระแหน่ค่ะเพิ่งปลูกไม่นานเขาก็มีอาการใบเหลืองค่ะ ใบเหลืองเขาก็น่าจะเกิด จากการขาดธาตุอาหารนั่นเองค่ะ ก็จะมาเริ่มจากการดูแลต้นผักชีฝรั่งก่อนเลยค่ะ เขาเริ่มที่จะมีดอกแล้ว ถ้าเราไม่ต้องการทำพันธุ์เราก็จะตัดดอกของเขาทิ้งไปเลยค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะเลี้ยงดอกเขาก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำพันธุ์เราก็สามารถแยกต้นเขาไปปลูกอีกกระถางหนึ่งเราก็ได้ต้นพันธุ์แล้วค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่มขยายพันธุ์เขาไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใบเหลืองใบไหม้ใบแห้ง เราก็จะตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะ ใบที่ไหม้ก็จะเกิดจากใบที่เขาแก่แล้วนั่นเองค่ะ เราจะไม่เก็บเอาไว้ค่ะ ถ้าเราเก็บเอาไว้ เขาก็จะมาแย่งสารอาหารที่เราจะไปบำรุงต้นผักชีฝรั่งกินหมด ก็ทำให้ต้นเขาไม่โต ต้นเขาจะแค่แกนค่ะ เราก็จะเล็มใบที่เหลืองออกให้หมดเลยค่ะ เราก็เริ่มเล็มจน ใบเหลืองนั้นเริ่มหมดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบำรุงต้นผักชีฝรั่งกันเลยค่ะ ง่ายๆของเราก็จะหาจากในครัวเลยค่ะ นี่คือน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวเขาจะมีวิตามินมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักทำให้ต้นเขียวและงามโตไวค่ะ เราจะเติมน้ำไปประมาณ 1 ลิตรค่ะ เพื่อเจือจางไม่ให้เขาเข้มข้นเกินไปค่ะ ต่อมาก็จะเป็น กาแฟดำค่ะ หรือจะเป็นกาแฟสำเร็จรูปก็ได้ ถ้าเราไม่มีค่ะ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนค่ะ กาแฟเขาก็จะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างจะสูงเลยค่ะ ก็จะช่วยทำให้ใบเขียวงาม ต่อมาก็จะเป็นนมเปรี้ยวค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกล่องเล็กค่ะ นมเปรี้ยวเขาจะมีวิตามินซีสูง มีกรดอะมิโน มีวิตามิน B2 และธาตุเหล็ก ก็จะช่วยบำรุงและฟื้นฟูให้ต้นผักชีฝรั่งของเราฟื้นตัวค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการรดต้นผักชีฝรั่งของเรากันค่ะ แล้วเราก็นำปุ๋ยน้ำสูตรนี้มาราดรดที่โคนต้นของต้นผักชีฝรั่งที่อยู่ในกระถางเลยค่ะ เราก็รดเขาได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพื่อเป็นการให้ปุ๋ยถ้าผักชีฝรั่งของเราขาดปุ๋ย ต้นเขาก็จะสั้นและแคะแกน นอกจากเราจะให้ปุ๋ยแล้ว เราก็ควรที่จะรดน้ำเขาบ่อยๆค่ะ เพราะผักชีฝรั่งนั้นจะชอบน้ำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าเขาแน่นเกินไปเราก็สามารถแยกเขาไปได้อีกหลายกระถางโดยเราไม่ต้องเพาะเมล็ดเลยค่ะ ส่วนนี้คือต้นสะระแหน่ของเราค่ะเพิ่งปลูกไม่นาน ตอนนี้เขามีใบเหลืองก็เพราะว่าเขาขาดธาตุอาหารเราก็ราดรดไปด้วยค่ะ เมื่อเราราดรดแล้วเขาก็จะมีการแตกหน่อและทำให้ใบนั้นใหญ่ขึ้นค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่าย เพื่อนๆที่ปลูกพืชผักสวนครัวก็ไปทำกันดูค่ะ